ใต้แป้นสตอรี่ NBA All-Star Game ในปีนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ทาง NBA เนี่ยได้ทำการเปิดโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปโหวตได้ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในลิงก์นะครับ ซึ่ง NBA All-Star Game ในปี 2023 เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะครับ แล้วก็จะจัดที่เมืองยูทาห์แจ๊สตอนนี้ NBA ได้ปล่อยบทความออกมาว่า นี่คือ 8 การ์ดที่เขาคาดการณ์ว่าจะติด All-Star ในฝั่งตะวันออกนะครับ จะมีใครบ้างไปลองรับฟังดูนะครับ คนแรกนะครับที่เขาคาดการณ์ว่ามาแน่ๆเนี่ยนั่นคือ jalenbrown ของ Boston Celtics jalenbrown ถือว่าเป็นปีที่เขามีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมาก เขามีผลงานอยู่ที่ 26.7 คะแนนโดยเฉลี่ย 7.1 rebound 3.7 assist ผลงานของเขาเนี่ยเล่นอยู่ในฟอร์มระดับ All-Star ตลอด รวมถึงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็เล่นในมาตรฐานที่สูงมาก สามารถแบกทีมบอสตันเซลติกได้ เป็นคนที่เล่นได้เสถียรมากๆ ฟอร์มการเล่นของเขาเมื่อผนวกกับเจสันเททัมเนี่ยเขามีถึง 16 เกมที่ทำเกิน 30 คะแนนทั้งคู่ และก็พาผลงานบอสตันเซลติกเนี่ยเป็นทีม top ของฝั่งตะวันออก ผลงานส่วนตัวเขายิง field goal สูงถึง 50.4% และมีลูกโทษอยู่ที่ 83.2% มาตรฐานแบบนี้ต้องติด All-Star นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือเดมมาเดโรซานของชิคาโกบูเดมมาเดโรซานเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ 25.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 5 rebound 4.7 assist และก็ field goal เนี่ยความชัวร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว เขายิงสูงถึง 50.8% 3 คะแนนยิงอยู่ 29%แม้ว่าผลงานชิคาโกบูเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงลุ่นลุ่นดอนดอนนะครับ แต่ผลงานส่วนตัวของเดมาเดโรซานเนี่ยเรียกว่านิ่งมาก ยังสามารถแบกทีมได้ดี เขาทำคะแนนระดับ 20 ถึงเกือบ 30 คะแนนเนี่ยทำไป 13 เกม ทำคะแนนระดับ 30 ถึงเกือบ 40 คะแนนเนี่ยทำไป 8 เกม และทำเกิน 40 คะแนนเนี่ยไปถึง 2 เกม เขายังเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงมาก นี่จะเป็นโอกาสอีกครั้งที่เขาจะมีโอกาสติด All-Star Game และจะเป็น All-Star Game ครั้งที่ 6 ของเดมาเดโรซาน คนต่อมานะครับนั่นคือ dariusGarland ของคลีฟแลนด์คาวาเลีย dariusGarland ผลงานอยู่ที่ 22.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 2.2 rebound และ 7.7 assist เมื่อปีนี้ครับ donovanMitchell เนี่ยโดดเด่นมากๆ ก็เพราะมี dariusGarland คอยสนับสนุน คอยเปิดป้อนบอลคอยจ่ายบอล ปีนี้ผลงานของ dariusGarland เนี่ยยิ่งการยิง 3 คะแนนเนี่ยเรียกว่าชัวร์มากๆ เขายิงสูงถึง 40.8%เลยทีเดียว และก็การจ่ายบอลของเขาเนี่ยเขามี assist เกิน 10 ครั้งเนี่ยมากถึง 5 เกม และเขาเป็นคนคอยปั้นเกมเดินเกมให้คลีฟแลนด์คาวาเลียมีผลงานที่ดีนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือเจมส์ฮาร์เดนของฟิลาเดลเฟีย 76er เจมส์ฮาร์เดนผลงานเขามีอยู่ที่ 21.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.7 rebound 9.7 assist เจมส์ฮาร์เดนในปีนี้นะครับมีช่วงต้นฤดูกาลที่เขามีอาการบาดเจ็บรบกวน และก็ต้องบอกว่าเรียนตามตรงนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยไทริสแม็กซี่ฟอร์มดีมากๆ ถ้าไทริสแม็กซี่ไม่มีอาการบาดเจ็บ และรักษามาตรฐานของตัวเองได้ไทริสแม็กซี่จะมีโอกาสลุ้นติดทีม All-Star นะครับ แต่เมื่อเจมส์ฮาร์เดนกลับมาลงเล่นเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานที่สูงมาก เขาสามารถชี้เป็นชี้ตายเกมได้ แล้วก็สร้างสรรค์เกมได้ ต้องบอกว่าการที่เขาไปฟิตมาในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเจมส์ฮาร์เดนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าปีนี้เจมส์ฮาร์เดนติด All-Star อีก เขาจะเป็นการติด All-Star ครั้งที่ 11 เขาติดมาแล้ว 10 ปีติดนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือไทริสแฮร์ริเบอร์ตันของอินเดียนาเพเซอร์ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันมีผลงานอยู่ที่ 20 คะแนนโดยเฉลี่ย 4 rebound 10.6 assist field goal ยิงสูงถึง 47.2%และก็ field goal 3 คะแนนเนี่ยยิงสูงถึง 38.9%ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยพอมาอยู่อินเดียนาเพเซอร์ได้เป็นคนบัญชาเกม เป็นคนจ่ายเกม เป็นคนปั้นเกม เป็น playmaker ของอินเดียนาเพเซอร์ในช่วงต้นฤดูกาลเขาทำ 40 assist โดยไม่มี turnover เลย เป็นประวัติศาสตร์ที่ว่านานมากและไม่มีคนทำระดับนี้ได้ ย้อนไปเนี่ยต้องเป็นปี 1977 นะครับ ซึ่งไทริสแฮร์ริเบอร์ตันสามารถทำได้นะครับ และก็ตอนนี้การจ่ายบอลของเขาการ run เกมของเขาเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านการ assist ใน NBA นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือเดชอนเต้เมเร่ของแอตแลนตาฮอคเดชอนเต้เมเร่เมื่อย้ายจากฝั่งตะวันตกอย่างสเปอร์ ย้ายมาอยู่ตะวันออกอย่างแอตแลนตาฮอคเขาใช้เวลาปรับตัวน้อยมากๆ เขาสามารถจูนเข้ากับ traeYoung ได้ทันที เขามี 21.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.7 rebound 6.7 assist และก็การเล่นคู่กับ traeYoung เนี่ยเป็นอะไรที่ลื่นไหลมากๆ เดชอนเต้เมเล่เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องการเล่นเกมรับ เขาเป็นคนที่อ่านเกมรับได้ดี เขาเป็นคนที่มี steal อยู่ที่ 1.8 ครั้งต่อเกม เป็นอันดับที่ 3 ใน NBA และก็ปีที่แล้วเนี่ยเขาติดมาในฐานะตัวแทนของเดมอนกรีน ปีนี้ถ้าติดอีกก็จะเป็นปีที่เขาติดต่อกันนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือ donovanMitchell ของคลีฟแลนด์คาวาเลียเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากที่คลีฟแลนด์คาวาเลียจะมีการ์ด2คนติดอยู่ในทีมเดียวกัน แต่ผลงานเนี่ยมันเด่นชัดมากๆ donovanMitchell ระเบิดฟอร์มเทพเลยก็ว่าได้ เขามี 28.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.9 rebound 4.9 assist และก็พาคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยเป็นทีมเต็งในฝั่งตะวันออก และก็มีประมาณ 12 เกมเนี่ยที่ donovanMitchell เนี่ยระเบิดฟอร์มทำเกิน 30 คะแนน ปีนี้เขามีฟอร์มการเล่นการทำคะแนนเนี่ยสูงสุดในอาชีพเลยก็ว่าได้ และการยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ยสูงอยู่ในระดับ 40% ตอนนี้ donovanMitchell เนี่ยควรจะมีชื่อลุ้น MVP การติด All-Star เนี่ยมันน่าจะติดอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนสุดท้ายนะครับนั่นคือ traeYoung traeYoung มีผลงานอยู่ที่ 27.6 คะแนนโดยเฉลี่ย 2.9 rebound 9.8 assist field goal ยิงสูงถึง 41.4% 3 คะแนนยิงอยู่ 30.7%ซึ่งปีนี้traeYoung เนี่ยฟอร์ม 3 คะแนนไม่ดีนักบางจังหวะเนี่ยเกมรุกก็ดูฝืดๆไป เขาฟอร์มตกไปเรื่อง 3 คะแนน แต่ว่าถ้าการทำคะแนนอย่างเดียว แล้วก็การ assist เนี่ยการทำ double double เนี่ยtraeYoung ยังทำได้ดีมาก เขายังรักษามาตรฐานการเล่นเกมรุกที่ดีอยู่นะครับ เขายังมองว่าtraeYoung เนี่ยยังมีคุณภาพพอที่จะติด All-Star Game นะครับ และก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้อยู่ในบทความของ NBA แต่ผมอยากจะแถมให้นะครับ ผมคิดว่า kyrieIrving เนี่ยช่วงต้นเนี่ยมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ไครีเนี่ยหมดสัญญาเนี่ยโดนฉีกสัญญาโดนยกเลิกสัญญากับไนกี้เนี่ย kyrieIrving ก็มีฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจมากๆ ตอนนี้kyrieIrving ลงเล่นไป 22 นัด มีผลงานอยู่ที่ 26.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.8 rebound 4.5 assist field goal 49% 3 คะแนนยิงอยู่ 33.7% ถ้ามองฟอร์มการเล่นอย่างเดียว มองวิธีการเล่นของเขา ช่วงหลังไคลี่เล่นคู่กับ KD พาบรุกลินเนตชนะติดๆกันนะครับ ถ้าเราเลิกมองดราม่ามองผลงานในสนาม ส่วนตัวคิดว่าไคลี่เนี่ยก็ควรมีลุ้นในตำแหน่งการ์ดเหมือนกัน เอาแหละอันนี้ผมแถมให้ แต่คุณคิดว่าใครควรจะติดมากที่สุดเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกกันมาสักประมาณ 5-6 คนก็ได้ ลองมาดูว่าคุณเนี่ยจะคิดยังไงและมีใครที่น่าสนใจบ้าง หรือเอาเน้นๆเลยคุณคิดว่าใครน่าจะติดมากสุดสัก 3 คน คอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ